เหมือนจะเจอ ใช่ใช่ใช่เข็มใช่
มาเลยมาเลย
มานี่กูเจอแล้ว
ว้ายทำไมเป็นงั้นวะ
เป็นที่อะไร ไปหน่อยเฮียเป็นที่อะไร
เขียว
เขียวเขียว
เอาใครเขียวใครเขียว
เขียว
หนีไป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 
กูล่วงกูล่วงกูล่วง
ล่นล่น
มึงหายแน่
เขาล่วงคนนึงเขาล่วงคนนึงเห็นเปล่า
ไหนพวกมันบ้างวะ
อันนี้พี่ ไอ้ควาย
เขียวกันเลยเขียวกันเลยเขียวกันเลยเขียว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 เอือไอ้เขียว
เขียวหือเขียวหือ
อ๋อมึงล้อหลอก
ล้อหลอก
น้องน้อง มึงล้อหลอกเหรอต้า
น้อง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 
ไอ้น้องมึง ตัวครับตัวครับ เอาข้างหลังก่อนเอาข้างหลังก่อนพี่เอาข้างหลังก่อนเอาข้างหลังก่อน
เล่นเป็นกลมเล่นเป็นกลมลงไปเล่นลงไปเล่น
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ไม่ใช่มึงปาตะวันลงเลยก็ได้ลงเลยขึ้นขึ้น
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยตัวแข็งกันชิบหาย
เล่นเล่น เล่นเล่น เล่นเล่นแป๊บนึงแป๊บนึง
ตาย
เดี๋ยวผมไล่ปืนเองตามเล่นในวงไฟไป หมดแล้วจะหมดแล้ว
เพื่อนด้วยชุบ
ยิงหน่อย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 
ลงนี่ลงนี่
คอมมานดายิงหน่อยคอมมานดาด้านหลัง
มันลงไปเท่านั้นมันไม่มีอะไร
ทำไมมันนิ่มจังวะไอ้เหี้ย
ตอนนี้
ชุบเพื่อนอยู่
เอ๊ะลงมาดิ
ทำไมมันนิ่มจังวะไอ้สัตว์
บนรถบนรถ
ไอ้วิกกี้ลงมาเอาศพไป
ว้าย
ไอ้กายไอ้โน่เหี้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 ย
จบไปละ
ขึ้นมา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 
มอเพิ่มไม่ไหวหรอกมอเพิ่มไม่ไหวหรอก
ขึ้นมาขึ้นมาเอาศพนึงไปเอาศพนึงตะวันนั่นน่ะศพอะตะวัน
หลังอะ
เออ
ปล้นเสร็จยังเนี่ยใคร
โทษโทษโทษ
ไม่หมอไม่หมอ
แม่มี่อะไรมึงยังโง่
มอเพิ่มมึงไม่ไหวหรอกมึงมอเพิ่มพี่ฟิวพี่ฟิวออกพี่เล่นอยู่พี่ มึงมอเพิ่มมึงไม่ไหวหรอกมึงมอเพิ่มมอเพิ่มมอเพิ่มไม่ไหวหรอกมอเพิ่ม
ครับ
เย็น
จะไหวกับกูมึงจะไหว
มึงไม่ไหวอยู่แล้วมึงมอเพิ่มมึงไม่ไหวหรอก
ไปเหี้ย
ลุมกินโต๊ะลุมกินโต๊ะ
ตายควาย
ลุมกินโต๊ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยไปไหนเฮ้ยโอ้
แล้วผมยาวกู
ตาย
ล็อกฉัน
ไม่ได้ล็อกเพื่อน
พอตายศพนี่ตายศพนี่ศพไปศพไปศพไป
หมดไหมหมดไหม
ได้ถือ
ศพไปศพไป
มาจรวดมา
หลามแดงมันพิษแรงก้าวอ่ะพี่โทษทีว่ะเฮียเอ้ย
เมลแบ่งตังค์มาหน่อยดิ
ไอ้โนเด็กเคียมากไอ้โนเด็กเคียมากไอ้โนเด็กเคียมากไอ้โนเด็กเคีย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 
กระเป๋าเก้า
เอ้ยแทงกูไม่เอาทรงเลยเพื่อนแทงกูไม่เอาทรงเลย
ศพมารวมมาศพมารวมมาศพมาถือศพจกเลยจกเลยลงไปจนลงไปปล้น
จนเลยเหรอ
ลงไปจนลงไปจนลงไปจน
เฮียปัญญาอ่อนเฮียโง่
ลงไปจนลงไปจนลงไปจนซ่อมรถด้วยนะซ่อมเดี๋ยวซ่อมรถด้วยใครไม่มีศพที่มือ
นึงอุ้มไปศพนึง
ลงจนลงจน
รถไม่ต้องซ่อมมั้งรถมันนี่อยู่
ไอวิทย์กับตะวันถือศพวิทย์มีรถใช่ไหม
เยอะเกินเอามาจากไหนเนี่ยเยอะแยะ
ตะวันมีไอระยะศพให้เพื่อน
คนนี้มีอาวุธ
เหี้ยมา6,000เลยเหรอวะ
กันยังไม่มียังไม่มี
กัญชาแห้งปนได้ไหมเนี่ย
ไอ้ศพมีอาวุธด้วยไอ้ศพมีอาวุธ
เมลกัญชาแห้งปนได้ปะ
ต้องมีกับพี่เพิร์นะ
เมลกัญชาแห้งปนได้ปะ
แยกศพ
กัญชาแห้งปนได้ไหม
อันนี้ปืนนะอันนี้
ซ่อมรถให้เสร็จครับ
กัญชาแห้งกัญชาแห้ง
คนเงียบซ่อมรถให้เสร็จเดี๋ยวเราจะห่อพร้อมกันลงไป
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบพวกมึงเงียบให้หมดเงียบเงียบเงียบแล้วฟังเอาศพไม่มีอาวุธมาแยก
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถไม่มีอาวุธแต่มาได้เพนนี่
ศพนั้นไม่มีเหรอ
ไม่มีอาวุธไอเต้ถือไว้ดิเฮ้ยซ่อมรถเสร็จยังมีใครซ่อมไม่เสร็จไหมอ่ะทุกคนลงมาเตรียมห่อลงมาเตรียมห่อ
ไอพี่ดูห่อ
ลงมาเตรียมห่อเฮ้ยศพหน้าไอแบร์ศพใคร
เหี้ยรถไข่วะเนี่ย
ลงรถมาเตรียมห่อลงรถมาเตรียมห่อไอ้แบร์นั่นศพใครมึงไม่หยิบ
ลงใครเนี่ยต้าลง
ทำไมอ่ะ
เออก็เอาไปนี่ให้เพนนี่
รถใครวะรถ
นี่แบร์ให้เพนนี่
รถกี่คันเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเพนนี่ไปเอามาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมห่อนะ
นี่อันนี้อะไรอ่ะอันนี้
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยเนี่ยห่อเลยห่อเลยห่อเลยตอนเนี้ยห่อตอนเนี้ยห่อเลย
โอ้โหอะไรวะ คุณตำรวจก็ตามสุดเกิน
ไม่ครับไม่สุดหรอก ไม่ใช่ไอ้ผมปล่อยให้หายอ่ะไม่ทัน
รถขึ้นก่อนไปร่วมกับเพื่อน เพื่อนเล่น ไม่ได้ทำไรไม่ได้ทำไร
เฮ้ยเขาเคนไปเหรอ ค่าหมอ
เกิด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 
แล้วนะครับขอรอดแล้ว
ไม่อยากแล้วขอโทษครับ
เปิดเวลา
ไปดิไปดิ
เนสขวามือ
เวลาระเบิด
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เดี๋ยวผมซ่อนศพก่อนนะ
รถจะพังรถจะพังตำรวจ
โอ้ยติดอะไรวะนักหนาวะ
อันนี้โมเมอันนี้
ต้องรถหน่อยต้องรถหน่อย
ไอ้ตรงนี้ภาพไม่ตรงนะเว้ยตรงนี้มันภาพไม่ตรงนะ
มันเป็นไอ้นี่
เพื่อนอยู่ตรงไหนดูให้หมดเพื่อนล้มตรงไหนดูให้หมด
ไม่ตาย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 
โฟกัสเพื่อนด้วยนะโฟกัสเพื่อนด้วย
ไอโยโยโยเดินด้วยนะเว้ย
เข็บไปยังเข็บไปยัง
รออีกหนึ่ง
อ๋อหน่อยโฟกัสหน่อยโฟกัสบอลเลอร์หน่อยใครมีปืนอ่ะโฟกัสบอลเลอร์
ชุบนะอย่าเขาชุบห่อนะเว้ยอย่าเขาชุบห่ออย่าเขาชุบห่อ ไม่เป็นเราชุบ
ชุบปิต้าชุบ
ซ้ำซ้ำ ลมแล้วซ้
เอาเราไปเล่นกับเพื่อนเราไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
เคมี่เคมี่มานี่
ตายนะอย่าตายนะ
เอาเกิดเอาเขาออกมาเอาเขาออกมาเอาเขาออกมา
ได้หน่อยค่ะได้หน่อยค่ะได้หน่อย
แป๊บนึงขออีกเมตร
ขอโทษครับขอโทษ
ตำรวจเกิดมาชุบเพื่อนนะ ได้อินเทลชุบอินเทลชุบอินเทลชุบคน
อ๋อ ยิงยังไงวะ ในรถนั้นยิงลูกซองได้ด้วยเหรอรถคันนั้นน่ะ ปืนอะไรวะปืนรีวอลเวอร์ป่ะเนี่ย
ชุบเมลหน่อยเมลไปไหน
พี่พี่เห็นไหม
หน่อยพกยืนอยู่อ่ะ
เกิดมึงช่วยแบบใช้หน้าเดิมได้ป่ะกูขอร้อง
จะไปต่อ
ตรงนี้มีสองศพ
ชุบยัง
ชุบเพื่อน
ต้องหลังกำแพงมีคนดูเห็นปะ
ล้มนะแค่ล้ม
มาเล่นตัวนี้หน่อยมาเล่นตัวนี้หน่อย
ไอ้ปืนลูกซองอะไรเขาเยอะนักหนาจังวะเนี่ย
แอมแพมพี่ล้มแอมแป๊บนึง
อินเทลช่วยอยู่ยิงหน่อยพี่เอส
ไป
พี่เอส
เชี่ย
สวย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 
มาชุบหมอหน่อยดิ ล้ม
เลย
เพื่อนก่อน
ทำอะไรเลย
เบบี้ไปชุบเพื่อนเบบี้ชุบเพื่อน
ปืนยิงตำรวจในรถหน่อย
ใครตายเด้งศพนะ
พี่เจรอเขาผม
พี่
พี่ฟิว
รถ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  เดี๋ยวดูคนนี้
ขัดหน่อยขัดหน่อยขัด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 พี่ต้าพี่ต้า
มาดิไอเจเอาให้ตายเพื่อน ไม่โทษ
รถรถอีกรถรถอีกรถรถอีก
โยโยตรงนี้เข้าไปดูตรงบ้านหน่อยโยไปดูตรงบ้านโยไปตรงบ้าน
ไม่ใช่คนยิงไม่ใช่คนยิงไม่ใช่คนยิง
ตาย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 
ไม่ใช่คนยิงไม่ใช่คนยิง
ตำรวจยังไม่ตายนะเว้ยมันล้มเลย
คนไหนล้ม
เฮ้ยเอาหน่อย
เนี่ยตำรวจถือปืน
ยิงหน่อยยิงหน่อยใครก็ได้ยิงหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
โทษโทษเอาเลย
ทีละคนดิ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ขึ้นรถไปนะ ก็รอขึ้นรถไปเลยนะ
ตายปะตายตายตาย
ไม่ตายปะไม่น่าตายนะไม่น่าตาย
ใครยิงให้อยู่ยิงให้หน่อย
โดนยิงผมโดนยิงเขาชุบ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 
สวยสวยยิงไปยิงไปยิงเขาตัดให้เขาตัดเขาให้ด้วย เดี๋ยวโดน
มาด่าชุบโคมาด่าชุบต้องโคมาด่าชุบตัวนึง
โอ้ยเฮียลูกซองอยู่บน
เพื่อนตรงนี้ไหม
ทำดิตรงนี้น่ะ
ชุบแล้วชุบแล้วยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ลูกซองมันอยู่บนหลังคาบ้านอ่ะเห็นปะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ที่เลย
อย่าไม่
เฮ้ยมาเล่นข้างหน้าหน่อยยอมเล่นข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปเล่นหน้าดี ขึ้นไปขึ้นไปรวยจะหมดแล้วขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย อย่าเพิ่งป้นอย่าเพิ่งป้น ขึ้นไปข้างหน้าหน่อย ไปตำรวจตำรวจไปชุบตำรวจไปชุบขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างหน้าดิ
อย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้น
ไปอยู่กับศพไปอยู่ระวังเขารีนะระวังเขารีเพื่อนระวังเขารีเพื่อน
คุมศพหน่อยคุมศพเขาไว้
ขอไม้ขึ้นรถไม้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 ขอไม้ขอไม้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 เร็วไม้เร็วกูโตเห็นข้างหน้าบ้านข้างหน้า เฮ้ยขอโทษขอโทษลบหน่อยลบหน่อย
ผมกลับมาแล้ว
เหี้ยแล้วไง
พาผมเรียกเพื่อน แล้วตำรวจไป แสดงว่าจะไม่ออกมานี่
เอ้ยอะไรวะตัวบั๊กปะเนี่ย เต็มหัว
กลับไปที่รถ
ตายยัง
ตาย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 
มีตรงนู้นตำรวจคันนึง
รถคันนี้หลุดปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน ไปเรียกเพื่อนไปบอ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 กเพื่อนก่อนไปบอกเพื่อน
เนทพี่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 เนท
อุ้ยอย่าเด้อเฮ้ยแรงเกินแรงเกินแรงเกิน
ยังไม่ตาย
ล้มกดให้ ไปเลยไปเลย
เอาเพื่อนเราไป
เชี่ยแรงเกิน
ฆ่าไปฆ่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิงกดให้ยิงกดให้ฆ่าไปฆ่าไปเฮ้ยมึงเห็นไอ้แบร์ขวามือป่ะไอ้แบร์ขวามือไอ้แบร์ขวามือไอ้แบร์ล้มอยู่ขวามือถังขยะขวามือ ไอ้แบร์ล้มอยู่ถังขยะขวามือเอาหน่อยเอาหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยแบร์ล้มอยู่สวยครับข้างหน้า สวยจะเป็น
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนต่อ
ไปหารถแล้วเล่นปืนตะเบงไปหารถแล้วเล่นปืน
นี่ตาผมรู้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 ตาใจเย็นใจเย็นผมรู้ละ
ไอ้ก้าไปหารถแล้วเล่น ห้องกว่า
โอ้ยลวด รวยเกิน
เอาฆ่าไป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 ที่ซ่อมรถก่อนพี่ตามไป กูซ่อมรถก่อนเดี๋ยวกูตามไปไปฆ่าไปฆ่า ไอ้เหี้ยมึงอย่าห่วงปล้นดิไอ้เหี้ย อะไรสาระไอ้เหี้ยการปล้นอ่ะกูเชื่อกูไปเล่นก่อน
ไม่ทันพี่ไม่ทัน
เปิดรถโยขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถเลย
ขึ้นรถแต่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนโยขึ้นรถขึ้นรถหารถตัวเอง
เหี้ยอะไรเนี่ยแต่ละอย่าง
ไอ้แนทมึงอย่าเปิดบ่อมันงง เปิดบ่อทำไมเฮียเมื่อกี้กูก็ตกใจคิดว่าพวกมันไอ้เฮีย
อ้าวให้ตำรวจงงเลยเที่ยวเห็นนะ
กูเนี่ยงงกูวิ่งหนี
ปิดได้แล้วปิดได้แล้วแนทปิดได้แล้วที่ปิดได้แล้วไอ้สัตว์
โอเคป่ะ